เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน เดชาฟ้องเสรีพิสุทธิ์ให้ไล่เต้มงคลกิจพ้นสภาผู้แทนราษฎร และเฟซบุ๊กหมามะเร็งเก่งกอยเปิดรับบริจาคแต่บ่นอยากปิดเพจทุกวี่ทุกวัน โหนกระแสแห่กันมาหน้าเก่าๆแก๊งทนายมาบอกเล่าอยู่ฝ่ายไหน ยายมารุมสสเต้เกิดอะไร โน่นพี่เดอัดเสียงไว้ใช้ฟ้องคืนเดินไปแล้วฟ้องเสรีหรือพี่ตู่วิ่งหน้าตื่นตอนโดนขู่เดสุดฝืนกูไม่ทนกูเอาแน่กูเต็มกลืนฟ้องเสรีไร้ที่ยืนโดนขืนใจ เต้หนอเต้ไม่น่าเลยเฉยเฉยบ้างผ้าลูกไม้กระด่างกระดำไปถึงไหน เรื่องนาซาหาพิกัดเรือในไทยเรื่องบังเจ๊กคบได้ไงไม่น่าเลยยายไม่รวมร่วมมือกับแก๊งทนายส่วนบังเจ๊กอย่าไปไหว้ให้เตะเสยกูเป็นห่วงนะพี่เต้ไม่สะเบยขู่ทนายได้เตรียมเกยเจ้าพระยาป๋าเสรีนั้นกำจัดบักศิระเพื่อนพี่เต้ต้องลาละหลังพิงฝาโดนเสรีเอาตีนเขี่ยลบนามา ส่วนอีเอ๋อก็อำลาราชบุรีอีแรมบ้าหมาหน้าย่นทำเนียบขาวป๋าเสรีเป่าเบาเบามนไล่ผี หมาแรมบ้าโดนหวยแดกสิ้นชีวี กอดลาตูบขอหลบลี้ต้องลาไกล มาบัดนี้มีสัญญาณผ่านพี่เต้ป๋าเสรีทนายเดแถลงไข ที่ทำเนียบเรียกมาแล้วมาแต่ไกล ทนายเดมาขับไล่พ้นสภาส่วนแตงโมมาเข้าฝันพี่แองจี้ข่าวใส่ไข่รายการดีโมมาหา ในความฝันใครฆ่าโมให้บอกมา โมไม่บอกปริศนากันต่อไป ฝากแองจี้ไปปลอบใจห่วงพี่หนุ่มพี่กัญชัยบอกพี่กลุ้มเครียดฉิบหายแตงโมรู้มาเข้าฝันแจ้งออกไป ส่วนพี่หนุ่มนั่งเศร้าใจให้มองตาหนุ่มหน้าเศร้ายามนั่งฟังพี่แองจี้แตงโมห่วงพี่คนดีพี่ตามล่าอยากจะรู้ฆาตกรมียศตราหรือแค่ตกสายทาราด้วยตนเองเกิดคดีคนแตกแยกแหกทุกกฎเลขอาถรรพ์น่าสลดเรื่องตรงเป๋งเลข13ของแตงโมไร่บรรเลงใครเกี่ยวข้องเหมือนจะเจ๊งตามตามกันโน่นพี่เต้ไปค้นหาไปบนบานตามหาร่างออกจากบ้านแสนขยันปักธงไว้ว่าโดนฆ่าโดนมีดฟันแม่เคยด่าเอาตีนยันไม่มั่นใจ ผ่าน3 เดือนแม่เปลี่ยนใจให้โอกาสมาซบเต้ดูประหลาดน่าสงสัย โทษเดชาว่าปกปิดคิดไปไกล ไล่เดชาไม่ไว้ใจไปอีกทาง ส่วนพี่เต้ไปข่มขู่ปู่เดชา โดนสวนกลับอย่ามาซ่าเตะเข้าหลัง โทรมาขู่นอกระบบเสียงตึงตัง ฟ้องเสรีห้ามเต้นั่งในสภา เลข 13 ลามไปทั่วน่ากลัวมาก ฆาตกรรมทรายสำลักแปลกหนักหนา ตกหน้าเรือกูเคยบอกไปหามา กลอนตอนเก่าพรรณนามานานนม เพราะตัวกูก็คิดว่าโมโดนฆ่า มาบัดนี้เรื่องเสื้อผ้าไม่เหมาะสม อีกระติกเอาเสื้อเพื่อนผู้ดิ่งจม มาใส่ซ้ำเห็นร่องนมนั่งบนเรือ ผ้าไม่ซักหมักเชื้อโรคมาใส่ต่อ แปลกเหลือเกินคนก็ล้อว่าเหลือเชื่อ ป้ายสินค้าไม่แกะออกเสื้อขี้เกลือ เปื้อนคราบไคลและเปื้อนเหงื่อว่ายังไง เหงื่อที่หยดจากรักแร้อีแม่เอ๋ย จากแผ่นหลังยามก้มเงยใยทนไหว สกปรกแท้อีแม่คนแบบใด เอาเสื้อเพื่อนที่เพิ่งใช้มาใส่ตน หากหยิบมาจากร้านค้าไม่ว่าหรอก ใส่คนเดียวแล้วถอดออกใส่หนึ่งหน แล้วโพสต์ขายตามที่บอกขายแก้จน คนซื้อไปซักน้ำฝนซักน้ำเกลือ แล้วก็เอาเสื้อมือสองมาสวมใส่ คิดแบบนี้พอรับได้เหมาะทุกเมื่อ แต่การที่เอาเสื้อเพื่อนมาลงเรือ ไม่กลัวเหม็นไม่กลัวเหงื่อกลัวเชื้อรา กูว่ามึงแปลกมากนะอีกระติก มีคราบเลือดหรือคราบพริกคราบมาม่า เลือดอะไรหรือยุงกัดพูดออกมา หรือทำครัวแล้วพลาดท่าเลือดกระจาย เอาเสื้อเพื่อนที่ใส่แล้วไม่ได้ซัก มาใส่ซ้ำบอกเสื้อรักของสหาย คลับฟลายเดย์ควรค้นเทปดูย้อนไป มาวิเคราะห์เลือดจากไหนในรายการ เรื่องหยดเลือดบนเสื้อผ้าแค่เข็มหมุด ใส่เสื้อเพื่อนมากี่ชุดสีหวานหวาน เสื้อไม่ซักเอามาใช้มาทำงาน ยามนั่งเรือป้ายลอยผ่านหน้าอีแซน ลมมันแรงป้ายที่เสื้อซ่อนแบบไหน ขอดูหน่อยยังเก็บไว้อย่าหวงแหน หรือซักแล้วเสื้อแตงโมอยากถามแทน ว่าป้ายเสื้อคาไม้แขวนซักหรือยัง หากคืนนั้นได้ตรวจเรื่องของเสื้อผ้า ถ่ายรูปไว้คงเข้าท่าตรวจหน้าหลัง ไหนป้ายเสื้อรอขายต่อได้สตังค์ ขอดูหน่อยใส่ไปนั่งเรือไฮโซ เรื่องหมาหมาและการรับบริจาค หมามะเร็งคนร้องทักร้องพุทโธ บอกสงสารหมาป่วยหนักท่องนะโม โอนเงินไปโง่ไม่โง่ควายไม่ควาย เพราะรูปภาพที่มันโพสต์โหดมากๆก้อนมะเร็งก้อนเท่ายักษ์ใครทนไหว แถมแม่งโพสต์วิกฤตหนักบอกร้อนใจ เฟซขาดเงินขาดรายได้ค้างค่ายา กูยังดีไม่มีเงินโอนไปให้ ได้แต่ดูแล้วแปลกใจไม่เข้าท่า เปิดบัญชีโปรดช่วยหมาช่วยวิลา ยุคโควิดปวงประชาไม่มีเงิน แม่งก็โพสต์ติดติดกันทุกวันคืน คำเดิมๆคนเริ่มตื่นแม่งก็เขิน คนสงสัยยายโพสต์บ่อยจนเพลิดเพลิน อยู่หรูหราแสนเจริญเหินนภา ธุรกิจก็มากมายขายหลายอย่าง แค่ถุงผ้าอันบางๆบอกช่วยหมา ขาย300อีพ่อเอ้ยควายเดินมา บอกไม่ซื้อถุงผีบ้าดูน่ากลัว เอากำไรไปทำทุนหรือเปล่านะ สร้างเฟซบุ๊กมากมายจะกูปวดหัว เข้าไปส่องขายกระเป๋าโพสต์รัวๆ แบรนด์ตัวเองมีหลายตัวให้ติดตาม รวยกว่าคนที่โอนเงินมาให้หมา กูบอกแล้วมึงอย่าบ้าอย่าผีผาม เสือกใจอ่อนโอนไปก่อนพวกใจงาม มาบัดนี้มีคนห้ามให้ระวัง ดาราสาวโดนไปแล้วแค่ครึ่งแสน เสียค่าโง่ยืนอกแอ่นไม่สิ้นหวัง โอนไปเลยเพราะเชื่อใจให้สตังค์ 50,000 บาทดาราดังบอกตั้งใจ หากแม่งโกงก็หวานหมูอยู่สวรรค์ หากแม่งดีก็สร้างสรรค์โลกสดใส ดาราสาวโอนให้โจรประเทศไทย นางอ้างว่าเป็นแรงใจให้ทำงาน หากว่าโจรมันเอาเงินซื้ออาวุธ ไปทำชั่วเบียนมนุษย์เอาไปผลาญ ก็น่าโง่แล้วอีดอกกูรำคาญ เสีย 50,000 ให้ฝูงมารอ่านให้เป็น ติหน่อยเถิดเสือกบอกปัดว่าทำบุญ อย่าคิดมากเรื่องต้มตุ๋นแก๊งหัวเหม็น มันขังหมาตายคากรงบุญบำเพ็ญ สุสานหมาสร้างทุกเข็นเห็นหรือยัง พอแม่งปิดสาขานี้แม่งเปิดใหม่ รอเรื่องซาจำเอาไว้นิสัยสาง โพสต์รูปสัตว์ที่เจ็บป่วยร้องครวญคราง ให้คนดูใจบางๆเสียน้ำตา ไอ้หน้าโง่บางคนบอกน้ำตาจีไหล สมน้ำหน้าเสือกโอนไว้พวกผีบ้า กูด่าบ่อยพวกเฟซบุ๊กอ้างเมตตา คนคนเดียวเสือกเลี้ยงหมาเป็นร้อยพัน ม.เกษตรติดต่อไปสิไอ้สัตว์ หรือติดต่อหน่วยงานรัฐให้ทำหมัน เรื่องบัญชีเป็นเรื่องใหญ่รู้ให้ทัน เหมือนปล่อยปลาโยนผ่านผ่านบอกได้บุญ เสือกไปปล่อยที่ท่าน้ำมีปลาบึกปลาตัวใหญ่ฟันฉึกฉึกยิงกระสุนปลาตัวเล็กไหลเข้าปากบอกการุณปลาหน้าวัดในน้ำขุ่นปุ่นกระจายนี่เหมือนกันแม่งของเงินแค่10 บาทได้หมื่นคนมันเก็บกวาดเลวฉิบหายวันละแสนเข้าบัญชีเงินจากควายบอกปิดเฟซไปไม่ไหวไร้เรี่ยวแรงใครใจอ่อนแชร์ต่ออีกอีสันเขื่อนเหมือนนกต่อไปบอกเพื่อนร่วมแถลงยอดคนตาม 3-4 แสนที่โดนแกงกูรอดตัวไม่เคยแบ่งให้แม่งกินเรื่องหมาแมวจุฬาภรณ์ก็ทำไว้ลูกสาวแกรักหมาไทยมีทรัพย์สิน โน่นภาคเหนือไปบ่อยๆเป็นอาจินรับรักษาหมาในถิ่นดินล้านนา มึงไปแห่บริจาคอยากจะบอกดูประวัติอย่ากระจอกอย่าเป็นบ้าโน่นพี่อ้ำโน่นพี่เอพัชราภาถามเขาสิมันแหกตาหรือเรื่องจริงเขาชำนาญการสุนัขทักไปหาหน่วยงานรัฐพัฒนาไปสูงสิง แม้วัดด็อกยังเสียท่าเคยอ้างอิงก็เสร็จโจรเสร็จแม่หญิงวิ่งเจอตอกลอนตอนนี้มีเรื่องราวสสเต้กับทนายคือพี่เดออกมาจ้อให้ฟันเต้ตกสภาอย่ารีรอส่วนคราบเลือดกระติกท้อห่อเหี่ยวใจ แวะมาด่าเรื่องหมาหมาคนหมาหมา เอาความป่วยความเมตตาทำของขายหากเรื่องจริงคือโหดเหี้ยมสมควรตายเหมือนบักชอนที่ไปไหว้ป้อมตัวกลม บอกของเงินจะไปช่วยดับไฟป่าเอาไอ้เหี้ยเอาไอ้หาวาจาขมหายไปเลยบักห่านชอนพ่นอาจมตัดต่อคลิปพูดครับผมพูดลิ้นพัน มาบัดนี้แม่งท็อปฟอร์มกลับมากล้าแต่งกลอนขายทำตำราหาสวรรค์ NFT จะทำขายกลอนร้อยพันที่แม่งเขียนแม่งสร้างสรรค์ด้วยตนเองกูอ่านแล้วกากเหลือเกินไอ้สันเขื่อนเหมือนกลอนวัดเอามาเตือนหลังรถเก๋งรัก10 ล้อหล่อ10 โมงกลอนวังเวงบักชอนชัยหลอกคนเก่งหลอกฝูงควายเพราะ10 ล้อแม่งชอบนักจอดข้างทางไม่เปิดไฟให้สว่างให้สวัยยามเย็นค่ำดำและมืดรถซ่อนกายเป็นกับดักมอเตอร์ไซค์ให้วิ่งชนไปแวะหากลอนบักชอนเอามาอ่านส่วนกลอนกูกลอนพื้นบ้านข้างถนนแน่ใจนะมันแต่งเองกูกังวล ไปลอกใครหรือไปปล้นคนวลีเพราะแม่งมีชนะคมจมคาหลังเสือกแต่งกลอนอย่างเวอร์วังกู้ศักดิ์ศรี บักชอนชัยไอเลิฟป้อมน้อมกายีมือป้องปากบอกป้อมนี้มีบุญญาป่ารอยต่อป่ารอยแตกแยกไม่ออกบักชอนชัยทำท่าหยอกแสนหรรษา ปลูกต้นไม้ตายห่านหมดปิดตำรา พิธีการแบบผีบ้าป่าผู้ดี ใครรดน้ำไอ้หอกหักบักชอนชัย ปลูกทิ้งไว้บ้างล้มตายต้นไม้ผี กำซัดเข้าที่กกหู 2-3 ที ดับไฟป่ามึงก็หนีลงบาดาล เมียมึงอีกเป็นถึงครูรู้ทุกอย่าง เงียบเป็นสากทำอำพรางเสือกยิ้มหวาน เหล่าแฟนๆบอกเสียงหล่อแม้หน้าบาน เต้นเป็นหนอนออกทุกบ้านทุกทีวี คลิปสมัยไปร่ำเรียนที่เมืองนอก เต้นเหมือนคลื่นที่กระชอกนอกวิถี เด้งหน้าหลังเอวพริ้วๆมันสิ้นดี กลับมาแล้วนาทีนี้กวีชร ช่องส่องเปรตเสด็จแล้วลูกกือนา อีเวนนี่ลั่นวาจาเล่าเรื่องหลอน เป็นลูกหลานพระยากือนาคือบักชอน ส่วนอีป่วยก็เห่าหอนร้องตกใจ อีพี่เจ๊งยืนถือกล้องส่องก้างปลา ทำตาโตนะอีหาแก๊งดาวไถ หลอกลวงคนทุกEPปลอมได้ใจ แม้อีชอนยังเสือกได้ครองเวียงวัง หมามะเร็งเอ๋งแคนเซอร์ทำของขาย เอาความป่วยไม่สบายมาคุมขัง เป็นดินแดนอมนุษย์ใช้หาตัง พอความแตกถึงคราวพังฟ้องทุกราย แทนที่แม่งจะเปิดอกให้ตรวจสอบ แม่งฟ้องเลยไม่น้อมนอบไม่ขอไหว้ ใครกล่าวหาจะด่ากลับทำให้อาย รักษาจริงยายใส่ร้ายป้ายน้ำมนต์ มึงช่วยจริงมึงหยุดพูดว่าเฟซล่ม อีห่านจิกแว่นตากลมตาถลน โพสหลอกควายโพสหาเตี่ยโพสเวียนวน ยิง ad อีกโฆษณาล้นคนสนใจ ค่ายิง ad 30,000 บาทประหลาดล้ำ ใครโอนเงินโดนแม่งอำไหวไม่ไหว หากไหวอยู่โอนต่อเลยเชิญเป็นควาย ใครไม่ทนก็บายบายเลิกติดตาม ให้มันจบที่รุ่นหมารุ่นสุดท้าย หากหมดเงินก็แยกย้ายไม่ไต่ถาม ให้แม่งทำที่แม่งพูดอย่ามุมมาม อยากปิดเฟซปิดงามงามตามต้องการ อย่าหน้าด้านมาโอดโอยมาสำรอก พร้อมบัญชีอีขี้ครอกอีสันขวาน ปิดคือปิดเลิกสิวะกูรำคาญ ร้องโหยหวนนะอีห่านมารสังคม รวยกว่ากูอีกอีสัตว์อีรักหมา รถกี่ล้านเงินโคตรหนาทำหน้าผม ส่วนกรงหมาเน่ามากมึงหมาบรรทม ในกรงเน่าเตรียมล่มจมหักเลวจริง คำสาธุให้กลับกลายเป็นคำด่า หากหากินกับฝูงหมานะแม่หญิง มีลูกสาวระวังด้วยจะเป็นปลิง เลียนแบบแม่โดนคนติงทุกตำบล พิสูจน์ด้วยว่าบัญชีแสนโปร่งใส หากทำดีไม่คิดร้ายไม่ช่อฉน ติดกล้องเลยแบบหลินปิงให้คนยนว่าคอกหมาสะอาดล้นโชว์คนไทย อย่าให้กรงเหม็นและเน่าขายภาพหมา สกปรกดูไร้ค่าเลี้ยงแบบไหน ทางการนั้นเขาบุกตรวจเขาปวดใจ ผิดมาตรฐานคนโหไล่พระธิดา พระบิดาพระมารดาพระโอรส กูแต่งกลอนแต่งประชดเตะเข้าหน้า มาบัดนี้แก๊งหมาหมาพระธิดา บังเกิดแล้วขอกูด่า10 นาที จบตอน เดชาฟ้องเสรีพิสุทธิ์ให้ไล่เต้มงคลกิจพ้นสภาผู้แทนราษฎร และเฟซบุ๊กหมามะเร็งเก่งกอยเปิดรับบริจาคแต่บ่นอยากปิดเพจทุกวี่ทุกวัน
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี